ประวัติโรงเรียนบ้านหนองกุง โรงเรียนบ้านหนองกุงตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2484 ระยะแรกได้อาศัยศาลาวัดจอมมณีบ้านหนองกุง จึงตั้งชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนวัดบ้านหนองกุง ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายหานกนิษฐ์วงศ์เป็นครูใหญ่ ต่อมาในปี พ.ศ. 2494 คณะครูและชาวบ้านบ้านหนองกุง ได้สร้างโรงเรียนเอกเทศถาวรขึ้นหนึ่งหลัง ขนาด 10 คูณ 24 เมตร จำนวน 3 ห้องเรียน ในเนื้อที่ 51 ไร่ 1 งาน 53 ตารางวา ทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในปี 2500 ตำบลปะโค ได้แยกตำบลออกเป็นตำบลโพสีสำราญ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนจึงอยู่ในเขตตำบลโพสีสำราญ ในปี พ.ศ. 2530 ตำบลโพสีสำราญได้แยกตำบลออกเป็นตำบลหนองกุงศรี โรงเรียนจึงอยู่ในเขตตำบลหนองกุงศรีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และในปี พ.ศ. 2540 โรงเรียนบ้านหนองกุงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอน 3 ระดับชั้นคือ 1. ระดับอนุบาล 2. ระดับประถมศึกษา และ 3 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อมูลด้านการศึกษา สถานที่ตั้ง โรงเรียนบ้านหนองกุง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองกุงศรี อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผู้อำนวยการโรงเรียนนายวินัยจันปัญญา อีเมล หนองกุงสคูล2484@gmail.com เขตพื้นที่บริการ มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 3 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านหนองกุง หมู่ที่ 6 บ้านหนองกุงศรี และหมู่ที่ 8 บ้านหนองกุงทอง อาณาเขตติดต่อ ทางทิศเหนือติดกับบ้านนาเหล่า บ้านโนนจำปา ทางทิศใต้ติดกับบ้านโพชัย บ้านป่าเปือย จังหวัดขอนแก่น ทิศตะวันออกติดกับบ้านห้วยแสง และทิศตะวันตกติดกับบ้านโนนทอง โรงเรียนบ้านหนองกุง มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 17 คน แบ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 12 คน พนักงานราชการ 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 129 คน ข้อมูลณวันที่ 10 มิถุนายน 2565 สีประจำโรงเรียนได้แก่สีเขียวเหลือง อักษรย่อของโรงเรียน นอก.วิสัยทัศน์ พัฒนาโรงเรียนสู่มาตรฐาน บริการชุมชน พัฒนาคนเป็นหลัก อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น อัตลักษณ์มีคุณธรรม เอกลักษณ์บวร บคือบ้าน วคือวัด รคือโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นเครื่องประดับแห่งตน คำขวัญของโรงเรียน มีวินัยใฝ่ศึกษารักสถาบัน พันธกิจ 1. พัฒนาโรงเรียนในแต่ละด้านให้ได้มาตรฐานตามเกณฑ์กำหนด 2. ให้บริการชุมชนตามศักยภาพของโรงเรียนที่มีอยู่ 3. โรงเรียนสามารถใช้บริการชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับคำชมเชยจากชุมชนเป็นประจำทุกปี 4. ส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมให้อยู่คู่สังคมต่อไป เป้าประสงค์ 1. โรงเรียนส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกระดับชั้น 2. โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินในแต่ละด้าน 3. โรงเรียนสามารถให้บริการชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับคำชมเชยจากชุมชนเป็นประจำทุกปี 4. โรงเรียนได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาในด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา จนนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้100% 5. โรงเรียนร่วมกับชุมชน ส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมเป็นประจำทุกปี